เดียวก็เรื่องก็หยุด
กินได้
เหนื่อย เหนื่อย กินเหนียวไปลูก โอ้เมีย
แม่ขอเป้นี่
เป็นเดียว
เอาแม่แก
ล่มผมเมีย
ระยะรอบแรกก็ 10,000 กิโลนะคะ หรือว่า 6 เดือนอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนน้องก็เข้าศูนย์ที่สุราษฎร์เหมือนเดิม แล้วก็เดี๋ยวจะมีในส่วนของตัวเบอร์ของศูนย์บริการให้นะคะ สามารถโทรเข้ามานัดหมายก่อนได้เลย
เดี๋ยวฝ่ายในส่วนของการบำรุงรักษานะคะ ตัวนี้จะให้ข้อมูลลูกค้าไป ซึ่งข้อมูลตรงนี้ก็มีอยู่ในคู่มืออยู่แล้วนะคะค่ะ ตรงนี้จะเป็นช่องทางการติดต่อศูนย์บริการนะคะ สามารถ add ไลน์ได้โทรได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเบอร์ช่วยเหลือฉุกเฉิน เวลาที่ลูกค้ามีปัญหาบนท้องถนน ที่ลูกค้าไม่สามารถขับเคลื่อนได้ อย่างเช่น ชาร์จแบตเตอรี่แล้วไม่เข้า หรือไปชาร์จไฟที่ชาร์จล็อกเอาไม่ออก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถโทรหาเบอร์นี้เพื่อปรึกษา หรือขอรับบริการยกสไลด์มาที่ศูนย์ได้นะคะ ตรงนี้ 100 กิโลไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ส่วนต่างกิโลละ 30 บาทนะคะ
ก็คือกิโลคิดจากระยะทางจากศูนย์
จากที่จุดที่ลูกค้า
จากที่
อยู่มาส่ง
มายังศูนย์ 100 กิโลไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
นี่เก็บไว้ได้เลยนะ
เขาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย
ไปลงดื่มกาแฟแค่นั้น
ถ้าเขามีการเปลี่ยนแปลงค่ะ ทาง Neta Thailand จะแจ้งกับลูกค้าอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้นโยบายการช่วยเหลือเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ ก่อนหน้านี้เขาจะแรก ๆที่ออกมาเขาจะ จุดใกล้เคียงศูนย์บริการที่ใกล้ที่สุดจากลูกค้าฟรี เขาจะให้ความช่วยเหลือแบบนั้น แต่ตอนนี้รู้สึกเขาจะกำหนดเป็น 100 กิโลนะคะ ทาง Neta Thailand แต่ตรงนี้จะดูแลลูกค้านะคะ ในส่วนของการบำรุงรักษานะคะ รอบแรกนะคะ ลูกค้าไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะคะ ฟรีทั้งค่าแรงและค่าอะไหล่นะคะ ส่วนรอบการบำรุงรักษาก็ทุก 10,000 กิโลหรือทุก 1 ปีอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะ หมายความว่าถ้ารถใช้งานครบ 1 ปี แต่เลขไมล์ไม่ถึง 10,000 กิโลเข้าก่อนที่ 1 ปีนะคะ รถใช้เร็วถึง 10,000 กิโลก่อนเข้าก่อนนะคะ
แล้วถ้าผมมาเช็คระยะตอน5,000กิโลแล้วตอน10,000กิโลนี่ก็คือมาเช็คยังฟรีอยู่ไหมครับ
5,000 กิโลเหรอคะ 5,000 กิโลจ่ายเองเหรอคะ
ใช่ถ้า หมายถึงว่าถ้ามาเช็คก่อนระยะ
เช็คก่อน รอบแรกลูกค้าคือได้ฟรี ค่ะ สมมติลูกค้ามาเช็คที่ 5,000 กิโล รอบแรกก็ลูกค้าจะได้สิทธิ์ในสิทธิตรงนี้ไปเลย
แล้วถ้ายังไม่เกินหมื่นแต่มาเช็คอีกรอบหนึ่งไม่ได้
ส่วน ไม่ฟรีค่ะเขาจะนับเป็นครั้งที่สองเขาจะนับเป็น ครั้งที่สองครั้งที่สามค่ะ ครั้งที่สองก็จะนับที่15,000ค่ะ เขาจะนับเพิ่มอีก10,000โลนะคะ ไม่ใช่20,000แล้วนะคะ
อ๋อ
ค่ะหมายความว่าลูกค้าเช็ค5,000รอบถัดไปคือ15,000ค่ะ
เข้าใจ
บวกไป10,000โล เช็คทุก 10,000 กิโลหรือทุก 1 ปีค่ะ
เช็ค 10,000 กิโล
ค่ะ ส่วนรายการรอบที่2นะคะค่าอะไหล่นะคะ ค่าแรงนะคะ รายการในตารางยังไม่รวมแวต 7% นะคะ ค่ะ ยอดรวมวันที่ชำระมันจะเพิ่มจากตรงนี้นะคะ เพราะต้องนำไปบวกแวตอีกทีนึงนะคะ ตรงนี้ไม่รวมรายการแนะนำที่เจ้าหน้าที่แนะนำเพิ่มเติมนะคะ รายการแนะนำอาทิเช่นลูกค้านำรถเข้ามาหน้ายางมีการกินล้อหน้ามากกว่าล้อขวา ทางเจ้าหน้าที่ช่างอาจจะเสนอให้สลับยางถ่วงล้อ ตรงนี้เป็นบริการเพิ่มนะคะ เข้าใจนะคะ <laughs> ในส่วนของการรับประกันนะคะ เราจะแบ่งทั้งหมดเป็น 3 กลุ่มนะคะ ตัวแบตเตอรี่ใหญ่นะคะ รับประกันอยู่ที่ 8 ปี 180,000 กิโลนะคะ รายการนี้ก็จะมีแบตเตอรี่ใหญ่ แล้วก็ชุดมอเตอร์ขับเคลื่อนนะคะ อะไร2รายการนี้นะคะ ส่วนในภายตัวรถทั้งหมดนะคะ จะรับประกันอยู่ที่ 5 ปี 150,000 นะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนค่ะ ส่วนอะไหล่กลุ่มสิ้นเปลืองจะแบ่งเป็น 2 ประเภทนะคะ ตรงนี้ก็จะระบุไว้เลย อะไหล่สิ้นเปลืองประเภทที่ 1 มีแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะคะ มีแบตเตอรี่รีโมท ตัวนี้จะรับประกันอยู่ที่ 1 ปีหรือ 20,000 กิโลค่ะ ส่วนประเภท B ก็จะมีทั้งหมด 6 รายการนะคะ ผ้าเบรก ไส้กรอง ยางรถ หลอดไฟ ใบปั่นน้ำฝน แล้วก็ฟิวส์ ตัวนี้จะรับประกันอยู่ที่ 6 เดือน 5,000 กิโลนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนค่ะ การรับประกันทั้งหมดนี้อยู่ภายใต้เงื่อนไขของการบำรุงรักษานะคะ ลูกค้าต้องเข้าบำรุงรักษาตลอดระยะเวลารับประกันตรงรอบนะคะ แล้วก็ที่ศูนย์เนต้าทั่วประเทศเท่านั้นนะคะ มีคำถามไหมคะ
อ่า
ไม่
อ๋อก็ แบตเตอรี่เล็ก
แบตเตอรี่เล็ก 12 โวลต์ตัวด้านหน้า
ก็จะเป็น
1 ปี 20,000 กิโล
ประเภท A
ใช่ค่ะ
โอเค ผ้าเบรกไส้กรอง
ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ 6 เดือน นอกเหนือจากรายการที่มีชื่อตามนี้ก็จะอยู่ในกลุ่มนี้หมดเลยนะคะ อย่างเช่นหน้าจอกลางอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะอยู่ 5 ปี 150,000 นะคะ
โอเคครับ
กรณีที่ลูกค้ามีการแก้ไขดัดแปลงนะคะ ตัวรถก็จะขาดตัวคุ้มครองวารันตีนะคะ อย่างเช่นลูกค้าไปเปลี่ยนหลอดไฟที่ต้องมีการเดินสายไฟชุดใหม่อะไรอย่างเงี้ย ถือว่าเป็นการแก้ไขดัดแปลงนะคะ
ถ้าเปลี่ยนหลอดไฟก็ไม่ได้หรอก
ถ้าเปลี่ยนหลอดไฟก็ขาดเฉพาะหลอดไฟ
ถ้าเป็นช่วงล่างอะครับ
ถ้าเป็นช่วงล่าง
โช้ค
โช้คขาดเฉพาะโช้คค่ะ ที่ไม่ไปกระทบกับระบบอื่นๆ
เฉพาะ อ๋อ
ก็จะขาดประกันเฉพาะในโช้ค อย่างเช่นลูกค้าเปลี่ยนโช้คมาแล้ว พอวันหนึ่งลูกค้าใช้ไปมีน้ำมันรั่วนู่นนี่นั่น ถ้าลูกค้าจะเคลม ก็คือต้องเป็นอะไหล่แท้ของเนต้าเท่านั้นนะคะ ค่ะ ถ้าเป็นอะไหล่นอกมาแล้วตรงนั้นก็ไม่ได้อยู่ในรับประกันแล้วนะคะ ค่ะ วันไหนมีข้อสอบถามเพิ่มเติมสามารถติดต่อเบอร์ศูนย์บริการได้นะคะ ส่วนการช่วยเหลือฉุกเฉินก็ทางเนต้าไทยแลนด์นะคะ ค่ะ กรณีที่ลูกค้าใช้รถอยู่ภายในพื้นที่สุราษฎร์ธานีนะคะ อยากให้ทางศูนย์ออกไป service เราก็มีบริการตรงนี้นะคะ ระยะทางไปกลับ 30 กิโลลูกค้าไม่มีค่าใช้จ่าย ส่วนต่างกิโลที่31กิโลละ15 บาทนะคะ
แล้วเรื่อง wall charge เนี่ยครับ
Wall charge ใช่ไหมคะ หลังจากลูกค้ารับรถไปแล้ว น้องชม wall charge นี่ประมาณกี่วันเนาะ45 วันไหมคะ
ไม่เกิน45 วันนะคะ
คือผมไปติดต่อการไฟฟ้าก่อนใช่ไหมครับว่าขอหม้อ
อ๋อใช่ค่ะติดต่อไว้ก่อนได้เลย
ค่ะในส่วนของ wall charge เป็นตัวส่งเสริมการขายนะคะ เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบอาจจะมีร่วมกันหลายฝ่าย แต่ลูกค้าสามารถถามมาได้ แต่ว่าคนติดตามเรื่องอย่างเช่น wall charge อย่างเงี้ยค่ะ น้องเซลจะเป็นคนบันทึกข้อมูลให้ลูกค้า แล้วก็ติดตามเรื่องให้ลูกค้านะคะเพื่อ
แล้วจะ ช่างที่เป็น outsource เขาต้องไปสำรวจก่อนไหมครับหรือ
ใช่ค่ะเขาจะไป survey พื้นที่ ทีเนี้ยสมมติว่าคิวอะลูกค้าได้แล้ว แต่บางทีก็ติดอยู่ที่พื้นที่ พื้นที่พอเวลาเขาลงมาค่ะ เขาจะ run มาตามระยะทาง
โอเค
สมมติว่าลูกค้ากลุ่มนี้10ท่านนะคะได้คิวแล้วอะไรเงี้ยใน10ท่านนี้ลูกค้าอาจจะเป็นท่านที่9อย่างเงี้ยค่ะ
ผมไม่แน่ใจว่าตอนติดตั้ง wall charge นะครับจะต้องเดินสายจากมิเตอร์ไฟเองมาที่
ค่ะ
wall charge ไหม
อันนี้ลูกค้าสามารถแจ้งกับเจ้าหน้าที่ที่ว่าจะไปตั้ง wall charge ได้เลยว่าตรงนี้ค่ะ ให้เราทำไว้ก่อน หรือว่าจะให้เขาทำทีเดียวตอนนั้นนะคะ ค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงรายละเอียดตรงนี้ค่ะ ให้น้องเซลล์เป็นคนให้ข้อมูลดีกว่าจะชัดเจนกว่าในเรื่องของการติดตั้ง wall box นะคะ ค่ะ ส่วนของศูนย์ลูกค้ามีปัญหาเรื่องการใช้รถอะไรก็โทรมาปรึกษาได้นะคะ เกี่ยวกับโปรแกรมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ค่ะ กาแฟก็
เพชรเดี๋ยวช่วยดูให้ด้วยว่า wall box เรียบร้อยไหม
ก็ เดี๋ยวพี่
เอ้ย
น้ำตาลไปยัง
พอเซลล์ส่งเอกสารชุดเสร็จอะค่ะเขาก็จะสแกนไฟล์ตัวที่เป็นรูปแผนที่ที่ลูกค้าวาดส่งมาให้หนูก็ส่งมาวันไหนหนูก็จะลงวันนั้นเลยก็ขึ้นอยู่กับการทำงานของเซลล์ที่พื้นด้วยค่ะ แต่ว่าเซลล์
เซลล์ส่งเอกสารเร็วลูกค้าส่งเอกสารให้เซลล์เร็วน้องเขาก็ส่งเร็วค่ะ
อ๋อหมายถึงในเรื่องของ wall box ใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะไปดูเรื่อง software ให้ลูกค้าด้วยเรียบร้อย
อ๋อแล้วก็เดี๋ยวอัพ software เฟิร์มแวร์ให้ล่าสุดเลย
ได้ได้ค่ะค่ะ
อยู่ข้างหลัง
ให้พี่นุเอาขึ้นมาจอดให้ของลูกค้าคันสีขาว จ้ะดูให้หน่อย ทีบอกเรียบร้อยแล้วยัง พอดีว่ามันมีในส่วนของอัปเดต ITQ ตัวใหม่ตัวนี้เกี่ยวกับสัญญาณวิทยุนะคะเขาเพิ่งส่งแจ้งมาทางศูนย์เมื่อวานตอนเย็น แล้วก็ ตัวโปรแกรมที่เขาให้ศูนย์อัปเดตอ่ะมันยังไม่เสถียรอันนี้มาจาก Neta Thailand นะคะ เดี๋ยวเวลาที่ลูกค้าผ่านมาแวะเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะคะโทรเข้ามาสอบถามได้ ตัวสัญญาณวิทยุ ค่ะ
อ๋อหมายถึงวิทยุ
ใช่ค่ะมันจะเป็น
ในรถ
software อีกตัวหนึ่งค่ะ ตอนตรงนี้ที่เราติดอยู่เรื่องที่ยังทำให้ลูกค้าไม่สำเร็จ เนื่องจากว่า <coughs> โปรแกรมยังไม่เสถียร
แล้วก็ไอของ PT PC Station EV Station เนี้ย
ชาร์จไฟ รองรับการชาร์จไฟ 120 กิโลวัตต์ปั๊มปตทเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ เดินทางมาจากไหนคะ
ระนอง
อ๋อค่ะ
อยู่ร้านน้องนะลูก
ค่ะ
มาไกลแค่นี้
<laughs>
ต้องร้อยว่าโล
ค่ะ อาสายดีฝากแนะนำบอกต่อด้วยนะคะ
อันเดียวเตะทำงานโหลอยู่โรงพยาบาลนั่นก็มีเขาย้าได้อยู่กันเดี๋ยวเอาไปจอดแล้วก็มาเละเอง
มี ค่ะ ส่วนมากจะถ้าใช้ชาร์จเรื่องการชาร์จไฟอะค่ะที่แนะนำชาร์จให้ทุกวิธีเวลาชาร์จนะคะชาร์จไฟนะคะลูกค้ามันจะมีตัวสายชาร์จฉุกเฉินแถมไปให้นะคะตัวนั้นคือการชาร์จที่ดีที่สุดแต่ช้ามาก1 ชั่วโมงจะได้ประมาณ4-5%ถ้าลูกค้าไปทำงานไปกลับนะคะ วันหนึ่งประมาณ30%เพียงพอกับการชาร์จ1คืนค่ะ
ใจอันนั้นใจไปบ้านได้เลย
สายไฟบ้านค่ะ
เอ็นติดไว้อยู่ติดปัก
ค่ะ คือตัวนั้นคือตัวที่การชาร์จที่ดีที่สุดเลยแต่ถ้าลูกค้าไปชาร์จตู้บางครั้งอาจจะมีปัญหาแบตเตอรี่รวนค่ะ
เดี๋ยวถามนิดนึงครับ wall box ที่ติดตั้งให้เนี่ยมันกี่กิโลวัตต์
Wall box ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืมสเปค wall box เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวกลัวตอบไม่ชัด
ไม่กินนมรองท้องนะ แต่ว่าเห็นปนั้น
เราหมุนเข้าไปเป็นเคสนี้ได้เดี๋ยวจะมีตัวซองกุญแจให้ลูกค้านะครับจะมีปุ่มอยู่3ปุ่มด้วยกันนะครับล็อกปลดล็อกและเปิดฝาท้ายนะครับทุกครั้งที่ล็อกให้มีเสียงแตรแบบนี้นะครับ ถ้าไม่มีเสียงแตรแสดงว่า ประตูบานใดบานหนึ่งมันปิดไม่สนิทแล้วเราเดินรถห่างจากรถรถยังไม่ดับเห็นไหมครับ
โอเคครับ
นอกจากนั้นเราดับรถปุ๊บ ไม่มีเสียงแตร นะครับ
โอเค
อย่างนี้คือรถดับแล้วนะครับปลดล็อกทุกครั้งครับ ตู้ไป รถก็จะติดเลยอันนี้ลูกค้า request ขอภาษาอังกฤษเหรอครับ
ภาษาอังกฤษครับ
โอเคครับ ครับแล้วก็ปุ่มฝาท้ายครับกดค้างไว้อย่างนี้ครับ
กดแช่
ใช่ครับ อ๋อต้องล็อกก่อน กดแช่ไว้ครับ เขาจะปลดล็อกให้ครับแล้วก็สามารถ ตอนนี้เป็นตัว touch screen อยู่นี้ก็เป็นตัวโช้คอัพแก๊สนะครับที่ปิดครับปิดอย่างนี้นะ เพราะว่าตัวฝาท้ายครับบางทีมันจะ ถ้าไม่ได้ปิดไม่สนิทมันจะขึ้นนิดเดียวเราจะมองอาจจะไม่ชัด แล้วก็ ตัวนี้กุญแจก็จะมีกรณีอย่างคือสามารถลงกระจกได้หมด4บานโดยการกดปลดล็อกค้างไว้
โอเค
ครับ ลูกค้าขึ้นรถได้เลยครับ หน้ารถครับฝาโปร่งเข้ามา ครับฝาโปร่งอยู่นี้นะครับฉีดน้ำกระจกอยู่ฝั่งนี้นะครับตรงนี้เป็นตัว มอเตอร์ 16 โวลต์ไฟใช้ด้านในนะครับก็ตัว ฝาหัวชาร์จอยู่ด้านนี้ครับตัวดึงเสียบหัวชาร์จกรณีที่ ระบบเกิดค้างตัวล็อกนะครับไฟค้างให้เรามาดึงที่ตรงนี้แล้วเราสามารถจะปลดล็อกตัว สวิตช์ปลั๊กนี้ได้นะครับวิธีการชาร์จนะครับเป็นแบบนี้ครับเราเสียบเข้าไปครับอันนี้คือหัว AC ครับถ้าหัว DC จะเป็นสองหัวแบบนี้นะครับ จะเป็นรูปทรงนี้จะเป็น CC S2
CCS 2 Combo
ครับ combo แล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ชาร์จไฟก็จะเขียวขึ้นกระพริบด้านหน้าตรงกลางนี้มาดูด้านนี้ครับ สามตัวนี้นะแต่ถ้าเป็นสีเขียวคือชาร์จถ้าเป็นสีเหลืองคือรอชาร์จนะครับถ้ารอชาร์จให้ไปกดเริ่มนะครับเวลาดึงออก ให้ไปดูที่หน้าจอก่อนที่จะดึงนะครับว่าปลดล็อกแล้วหรือยังถ้าปลดล็อกแล้วเราสามารถดึงออกได้แต่ถ้าดึงแล้วรู้สึกว่าหน่วงไม่ลื่นแบบนี้ ให้ไปดึงที่ ตัวนี้กรณีเรากดหน้าจอแล้วมัน delay เกิดค้างนะครับดึงตัวนี้ลองดึงดูครับ
เวลาดึงต้องดึงตรงๆนะคะ
ดึงผลักลงมา
ตอนนี้ก็ดึงตรงอันนู้นก็ดึงตรงนะคะ
ดึง ดึง
โอเค
ครับ
ค่ะ
ลองดึงนี้ครับดึงนี้ครับ อย่างเงี้ยคือไม่ล็อก
ค่ะ
นะครับจะอาการลงนี้ถ้าดึงแล้วฝืนนิดเดียวก็ไม่ต้องไปดึงเขาแล้วนะครับ
ค่ะถ้าฝืนแล้วอย่าไปโยกนะคะโยกก็คือจะหัก
โอเคครับเรียบร้อยครับ เรียบร้อยพี่
ตัวนี้เคยมีลูกค้าดึงหักอะไหล่แพงจะหัก ลูกค้าด้านนี้เลยถ่ายรูป